ทหารแทนที่จะถือปืนสู้รบป้องกันประเทศตอนนี้ต้องมานั่งจอกป๊อกซักกางเกงในให้เมียนายเธอ ล่าสุดตอนนี้คลิปนี้ทั่วโลกโซเชียลแชร์กันหนักมาก
ต้องมาทำอะไรบ้างอะ
มีผู้ชายคนนึงเขาอัดคลิปไว้
อื้อหือ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องมานั่งซักกางเกงในให้เมียนายชุดชั้นในต้องมานั่งพับด้วย
ต้องมาซักกางเกงในเสื้อใน
เก็บข้าวเก็บของเก็บจานชามหลังจากเขาปาร์ตี้เสร็จแล้วเธอ แต่ล่าสุดกลาโหม <laughs> ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะใช่ข่าวจริงดอกน่าจะบิดเบือน น่าจะแบบมีคนทำคลิปออกมาเพื่อให้แบบว่าบิดเบือนเพราะว่าใกล้ช่วงเกณฑ์ทหารหรือเปล่า ข่าวปลอมหรือเปล่าดูน่าจะเป็น fake news แต่แล้วล่าสุดค่ะคุณขานักข่าวไปรู้ตัวเจ้าของคนโพสต์แล้วสรุปเป็นทหารเกณฑ์จริงๆเอาไม่ใช่ข่าวปลอมเขาอัดคลิปตอนที่เขาเป็นทหารเกณฑ์เลยค่ะ กลายเป็นเรื่องเป็นราวกับคลิปคลิปหนึ่งค่ะที่มีคนอัดนะ แต่ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าเป็นอดีตทหารเกณฑ์เนาะอัดคลิปนาทีตัวเองเนี่ยต้องมานั่งพับกางเกงในผู้หญิงของเมียนาย พับกางเกงในของนาย รวมถึงภาพแบบว่าเศษซากจานเจิดเอาของอาหารกองเต็มขวดเบียร์ขวดเหล้ากองเต็มแบบเหมือนหลังจากเขาปาร์ตี้เสร็จแล้วก็อัดบอกว่าเนี่ยต้องมานั่งเก็บเศษอาหารถ้วยจานชาม เก็บขวดเหล้าขวดเบียร์ต้องมานั่งซักกางเกงในให้นายนั่งพงนั่งพับเธอบอกว่าเนี่ยเกณฑ์ทหารมามันแบบมันเสียเกียรตินึกออกไหมเธอ โดยเรื่องราวนี้ก็ถกเถียงกันทั่วโลกโซเชียลนะคะ แต่คุณขาหลังจากนั้นไม่นานกลาโหมก็ได้มีการออกมาบอกว่าแบบเอ๊ะมันจะใช่คลิปจริงหรือเปล่าต้องตรวจสอบก่อนเพราะยังไม่รู้เลยว่าเป็นแบบทหารจริงหรือไม่อยู่สังกัดไหนอะไรยังไง แบบกลัวจะบิดเบือนเพราะว่าใกล้เกณฑ์ทหารแล้ว แต่ความพีคมันอยู่ที่ว่านักข่าวรู้ตัวว่าคนนี้เขาเป็นใครสรุปเขาเป็นทหารเกณฑ์จริง ๆ แล้วเขาก็เลยไปฝึกหนักมาตลอดแบบหลายเดือนเนาะแต่พอ 8 เดือนสุดท้ายก่อนจะปลดประจำการโดนส่งตัวมาให้มารับใช้ที่บ้านนายค่ะ คนไทยรู้ใครๆก็รู้ เพราะว่าเรื่องราวการที่ทหารเกณฑ์เกณฑ์เข้าไปแล้วต้องไปอยู่บ้านนายไปทำอะไรที่มันแบบ เหมือนเป็นเบ๊เหมือนเป็นคนใช้อย่างมันก็มีมาช้านานแล้วทุกคนรู้แต่กลาโหมบอกว่าไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่แล้วล่าสุดก็ต้องออกมายอมรับว่า ในเมื่อนักข่าวรู้แล้ว ทุกคนรู้แล้วว่าคนนี้เป็นทหารเกณฑ์ก็ สืบและเป็นทหารจริงๆเป็นทหารเกณฑ์เพิ่งปลดประจำการมาตอนปี 67 แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะไปสืบต่อว่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาอยู่หน่วยงานไหน ถ้าเป็นผิดจริงเนี่ยก็จะมีการลงโทษจริงๆนะจ๊ะก็เอาเป็นว่าต้องปรบมือให้กับเหล่านักข่าวทั้งหลายที่สามารถตามตัวคนที่เป็นต้นโพสต์คลิปได้ แล้วก็สามารถไปสืบรู้มาได้ว่าเขาเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์มาจริงๆนะคะ ล่าสุดตอนนี้กลาโหมก็ action เคลื่อนไหวว่าไปสืบต่อแล้วกันว่าเขาอยู่ใต้บังคับบัญชาใครก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรอย่างที่บอกช่วงนี้ก็เมษาก็ใกล้เกณฑ์ทหารแล้วนะคะสู้ๆนะคะทุกคนค่ะ